เจ้าตัวเล็กออกมากินข้าวต้มนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ <laughs> เจ้าหมีน้อยนะคะ ออกมากินข้าวต้มหนึ่งตัวแล้วนะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะ อยู่ข้างในโพรงนะคะร่ำรวยออกมาแล้วร่ำรวยเร็ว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 นี่เพื่อนเขากินข้าวแล้วเร็ว เร็วเร็วนี่นะคะ เริ่มหัดกินข้าวแล้วนะคะ เป็นข้าวต้มนะคะ ที่แม่จิ๋มนำเอามาให้นะคะข้าวต้ม วันนี้เป็นข้าวต้มหมูนะคะโอ้โหอร่อยไหมลูก ดูเจ้าหมีน้อยเขากินนะคะ มากินเร็วใครจะมากินเลยเพื่อนเขากินเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว มาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ใครจะกินเนี่ยเร็วเร็ว ส่วนทางนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ ของแม่นิลดานะคะ กับน้ำนะคะแม่จิ๋มก็ใส่ไว้ให้คุณแม่นะคะ คุณแม่ไม่อยู่นะคะ น่าจะออกไปข้างนอกหรือเปล่านะคะ ออกไปหากินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ดูนะคะ เจ้าหมีน้อยกินอร่อยใหญ่เลย เร็วๆออกมาแล้วลูกนู่นนู่นนู่นทางนู้นมองเพื่อนอยู่เร็วๆออกมาเร็ว เร็วๆเห็นไหมนี่เขากินก่อนเขาอิ่มก่อนนะเร็วๆ เร็วๆออกมาเร็ว เร็ว เร็วๆ เร็วๆกินก่อนอิ่มก่อนนะ นี่เห็นไหมข้าวต้มอร่อยอร่อยเร็ว เร็วๆ มากินเร็ว เขาเริ่มจะกินข้าวได้แล้วนะคะ โอ้โหเจ้าตัวน้อย เจ้าตัวน้อยนะคะ กินน้ำไหมลูก กินน้ำไหม โอ้ยุงก็เยอะ โอ้โห ดูนะคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วคนไหนจะกินก่อนเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว เพื่อนเขากินแล้วนี่ ดู กินก่อนอิ่มก่อนนะจ๊ะ เด็กๆกินก่อนอิ่มก่อนนะจ๊ะ ออกมาเร็ว เร็ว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  เริ่มออกมาแล้วนะคะ นู่นนะคะยังกล้ากล้ากลัวๆนะคะยังกล้ากล้ากลัวๆยังกล้ากล้ากลัวๆนี่เขาอิ่มแล้วเนี่ยเขาอิ่มแล้ว กินลูกมา เร็ว เร็วออกมากินใครมากินก่อนอิ่มก่อนนะ ใครกินก่อนอิ่มก่อนนะ อ่ะเร็วเร็ว โอ้ดูยุงเยอะเลย มาเร็ว มาเร็วมากินเร็ว เร็วเร็ว <laughs> ร่ำรวยอยู่ไหนเนาะร่ำรวยไม่ออกมากินอ่ะร่ำรวย ร่ำรวย เร็ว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  โอ้ดูยุง ยุงเยอะแท้ โอ้ยหัดเดินนะคะหัดเดิน มาทางนี้มาทางนี้มา นี่ข้าวอยู่ทางนี้ลูก ข้าวอยู่ด้านนี้มาเร็ว โอ้ทางนี้อ้อมนะคะอ้อมออกมานี่นะคะ มาเร็วมาเร็วนี่เห็นไหมเพื่อนเขากินนี่เร็ว เร็วเร็ว โอ้โหมุดมาแล้วอ่ะมาเร็วมาเร็วกินข้าวนี่ เร็ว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 กินข้าวลูก จะได้มีแรงไหนไหน <laughs> เจอไหมนั่น เอา นี่ได้ชิมแล้วนะคะโอ้โหอร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลยเหลือ2ตัวนะ3ตัวนะคะอยู่ในโพรงนะคะไม่ออกมานะคะ คุณรู้จักเอาตัวรอดนี่ เห็นไหม คุณแม่ไม่อยู่นะคะน้องก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะเป็นข้าวต้มนะคะข้าวต้มหมู เอากินเลยลูก ไหนร่ำรวยอยู่ไหน ร่ำรวยออกมาเร็ว ร่ำรวย ร่ำรวยเร็ว นู่นนะคะ นอนอยู่ในโพรงนะคะ คุณแม่อยู่ด้วยเหรอ ไม่มีนะ เดี๋ยวแม่จิมไปเอานมนะคะมาให้เด็กๆนะคะกินอีกดูเขามองนะคะ <laughs> กินเลยลูกกินกินกิน เร็วๆ คุณแม่เขาอยู่ข้างในด้วยเหรอ ไม่น่าจะมีนะ นู่นนะคะนอนแอ้งแม่งนะคะ เห็นหรือเปล่าเนาะ ตัวนี้นะคะเริ่มคุ้นเคยนะคะกับแม่จิมแล้วนะคะนี่นะคะ <laughs> ไม่ไปแล้วนะคะ แต่นู่นนะคะร่ำรวยไม่ยอมออกมานี่เจ้าหมีน้อยนะคะ คุ้นเคยกับแม่จิมแล้วนะคะนี่ <laughs> ทาแป้งให้เฉลยทาแป้งให้เฉลยดูนะคะ ได้กินข้าวกับแม่จิมแล้วตัวนี้น่าจะ เข้ากับแม่จิมได้นะคะนี่เจ้าหมีน้อยนะคะ เหมือนเขี้ยวเด้เหมือนเขี้ยวไหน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 ดูนะคะ อยู่ไหนอยู่ไหนมานี่มา มาทางนี้มา มา ไหนไหนอยู่ไหน <laughs> เล่นกับแม่จิมแล้วนะคะเจ้าตัวเล็กนะคะ เจ้าหมีน้อยนะคะเริ่มเล่นกับแม่จิมแล้วนะคะ <laughs> ดูนะคะ ความน่ารักนะคะ <laughs> นี่ โอ้คันเหรอ อ่ะ คันคันคัน <laughs> เดี๋ยวจับอาบน้ำจะเลยเฮ้ยเล่นแล้วนะคะเล่นแล้ว เล่นกับแม่จิ๋มแล้วนะคะ <laughs> ดูนะคะ <laughs> มันเคี้ยวมันเคี้ยว <laughs> ดูนะคะตัวนี้ได้กินข้าวแล้วนะคะ กินข้าวเฮ้ยเล่นแอบซ่อนแอบกับแม่จิ๋มเล่นซ่อนแอบกับแม่จิ๋มดูนะคะ <laughs> เล่นฉันแอบเล่นฉันแอบ ร่ำรวยร่ำรวยไม่ออกมาเลยอ่ะ นี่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  <laughs> มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว มันเคี้ยวเด็กดื้อเด็กดื้อ มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว อิ่มแล้วใช่ไหมนี่อิ่มแล้วอิ่มแล้วนะคะเจ้านี้อิ่มแล้ว อีก3ตัวไม่ออกมากินนะคะ ร่ำรวยเร็วๆออกมาเร็ว นี่ตัวนี้เขาเริ่มคุ้นเคยนะคะกับแม่จิ๋มแล้วนะคะ นี่นะคะน้องเริ่มคุ้นเคยแล้ว <laughs> มันเคี้ยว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 ดูนะคะ <laughs> อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยนะคะ <laughs> เอ๊ อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยมาทางนี้ออกมา มาเร็วๆทางนู้นไม่ออกมาเลยนะคะ ร่ำรวยออกมาเร็ว เร็วๆ ใครจะกินข้าวนี่เร็ว เร็วๆไม่ออกมาดูนะคะ นอนแอ้งแม่งอยู่นะคะนี่นะคะ เห็นไหมน้อง นี่นะคะ นี่นอนแอ้งแม่งอยู่นะคะไม่ยอมออกมาอยู่ข้างในนั่นอีกนะคะในโพรงอีกนะคะ ดูร่ำรวยนอนหลับสบายใจเลย หนอข้าวก็ไม่ยอมออกมากินเร็วๆร่ำรวย ดูนะคะ ไม่สนใจใครทั้งนั้นผมจะนอนครับผมจะนอน <laughs> ทางนี้เริ่มคุ้นเคยแล้วนะคะเริ่มคุ้นเคยกับแม่จิมอ่ะกินลูกกินโอ้โหกินอีกกินเยอะๆกินเยอะๆนี่ นี่เห็นไหมเขารู้จักเอาตัวรอด นี่อร่อยไหมครับ ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มหมู1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ลำรวยโผล่หน้ามาแล้วนะคะแต่ไม่ยอมออกจากปากหลุมนะคะ ไม่ยอมออกมาจากปากโพรงนะคะดูนะคะ มาเร็วๆนี่แม่จิมเอานมมาให้ด้วยนี่นะคะ วางนมนะคะกับข้าวต้มไว้ใกล้ๆกันนะคะเด็กๆเราจะได้กินง่ายๆเร็วๆเร็วๆเร็วๆคนไหนจะมากินก่อนเร็วๆ มีน้อยนั้นอิ่มแล้วนะดูสิ อิ่มแล้วเร็ว เร็วๆเร็ว เร็วลูก ออกมาเร็ว เร็ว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  เร็ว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 มากินก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็วใครจะกินข้าวเร็วดูนะคะร่ำรวย <laughs> ชะโงกหน้ามาแล้วมั่งมีอยู่ไหนมั่งมีอยู่ไหนมาเร็วมาเร็วมากินข้าวเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วรออยู่เนี่ยเร็ว มาเร็วมาเร็วออกมาเร็ว กินข้าวกินนมกันเร็ว แม่ไม่อยู่เร็วเร็ว เร็ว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  มาเร็ว เร็วเร็วเร็วคนไหนจะกินเร็ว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 ออกมาเร็ว เร็วเร็วอย่าลงไปอีกนะเร็วเร็วมากินก่อนเร็ว ร่ำรวยออกมาเร็วดูนะคะ ทางนี้อิ่มแล้วนะคะ <laughs> ไม่กระดุกกระดิกดู <laughs> ขนาดนอนเพิ่งตื่นนะคะยังหาวนอนอีกโอ้เจ้าร่ำรวย มาเร็ว ดูนะคะ เร็วเร็วเร็วออกมาเร็ว เร็ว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  มาเร็วเร็วเร็ว ดูไปกัดเพื่อนดู จุ๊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 คนไหนจะกินเร็วเร็ว เร็วเร็วรอนานแล้วเนี่ย ร่ำรวยไม่ยอมออกมานะคะดูนะคะเล่นตัวอีก เล่นตัวอีกนะคะ <laughs> ดูนะคะ มาเร็วมาเร็วคนไหนจะกินเร็วเร็ว ออกมารีบออกมาเร็ว ไม่อิ่มนะไม่อิ่มนะ ไม่ออกมากินไม่อิ่มนะ อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของเจ้าตูบน้อยนะคะเดี๋ยวสักพักนะคะคุณแม่เขาคงจะมากินนะคะ แม่จิมก็จะใส่ไว้นะคะในกระมังตรงนี้แหละมีน้ำด้วยนะคะส่วนทางนี้ก็จะเป็นของเจ้าตัวเล็กนะคะมีข้าวต้มกับนมนะคะ กลัวคุณแม่เขาไม่แวะมาอีกนะคะ แม่จิมก็จะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆหิวนะคะน่าจะออกมากินนะคะ เรียกตั้งนานไม่ยอมออกมานะคะ เรียกตั้งนานไม่ยอมออกมา ได้กินตัวหนึ่งเนี่ย ตัวที่หันหลังให้ที่มีผงแป้งโรยในหลังนะคะ คือตัวนี้ออกมากินอิ่มแล้ว น่าจะอิ่มแล้วแหละ เพราะว่าเห็นกินสองรอบนะคะ ข้าวสองรอบแล้วก็กินนมไปรอบนึง น่าจะอยู่แล้วนะคะ แต่ร่ำรวยไม่ยอมออกมาเลย ดู ดู ดูไป ตอแยเพื่อน ไปตอแยดูนะคะ <laughs> อ่ะ เก่งอีก เก่งอีก อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักความน่ารักนะคะ เจ้าตูบน้อยไว้เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ